สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จะมาตามกันต่อกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติเสาร์วันถัดไปเสาร์วันถัดไปนี่คือแนวทางของที่สี่เนาะ อ่าเมื่อนี้วันเดือนปีสวยกันเลยทีเดียววันที่สี่เดือนสี่จ้าเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า สำหรับผลหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของที่สามเดือนสี่ สำหรับวันที่สามเดือนสี่หุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเราจะสำหรับเลขเด่นให้ไปที่เด่นสามกับสี่วิ่งลูดจ้า อ่าสำหรับผลจ้า ห้าสามสองหกสามอ้าวปังตัวละสำหรับห้าสามสองหกสามมาแบบนี้เด่นสามรูดสามของเราสำหรับ บนนี่คือเขามา สามสองเนาะสามสองเอสจอยจับให้ผาดฝ่ายเนาะจะสำหรับบนเด่นสามรูดสามมาจะสำหรับบนจะมาสามสองสำหรับล่างคือสามหกสำหรับสามหกของเราบ่พลาดจะมาตรงๆตัวเน้นเต็มๆเลยเด่นสามรูดสามมาเด้งๆจะโอ้โหอ่ะสำหรับหุ้นดาวโจนส์ของเรายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามละกันเนาะจะสำหรับดาวโจนส์คนที่สามเนาะถือว่าปังมือนี่เนาะจะโอ้มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมาเนาะจ๊ะหลังจากที่ ห่างหายไป สองสามวันเนาะ อ่าถือว่าบ่ต้องเปลี่ยนสูตรเนาะจ๊ะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเราเนาะสูตรนี้ถือว่าโอเคแล้วเนาะจ๊ะแต่ว่าแนวทางก็คือจังหวะเนาะมันขึ้นอยู่กับแนวทางจะบางเถื่อบางครั้งช่วง จับทางยากก็ยากช่วงพลาดก็พลาดกันไปเนาะ อ่ะช่วงเข่าก็เข่ากันไปช่วงปังก็ปังกันไปเนาะจะบ่ว่ากันเนาะอ่ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามละกันจะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาจะทางจอทางรูด สองสามเด้งกันเลยทีเดียวจะใส่วิ่งใส่รูดไทยยิบจับไปวิ่งปรูดกับเด้งเด้งกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะ เขาตัวได้แบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเผื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะ สำหรับวันที่สี่เดือนสี่มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจากกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาจ้ะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ เปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักตัวชอบตามได้บ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้ เช่นเดียวกันเนาะจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและก็ มีหลุดเนาะหุ้นดาวโจนส์ แนวทางถูกๆแนวทางจะช่วงจับทางยากก็ยากคัก ช่วงเข้าก็เข้าคักเข้าแน่เท่ได้ล่ะ อ่าสำหรับดาวโจนส์มือนี่จะเลขเด่น นั่น ว่าแล้ว ได้เด่นตัวเก่าจ้ะ สิบ่ได้หนีไปใส่เลยบ่เนี่ย สามสามสี่สี่คือเบิร์ดเลขเด่นเด่นวิ่งรูดสามสามกับสี่สี่ไซวิ่งไซรูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้ะอ่าขอทบทวนอีกสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าได้ถ้าเกิดว่านำไปเป็นแนวทางดาวอื่นก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับดาวโจนส์ของเฮาวันที่สามเนาะจ้ะอ่าลืมบอกจ้ะ เพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็นำไปเป็นแนวทางเนาะ อ่าสำหรับ ดาวโจนส์ของที่สามดาวโจนส์ vip สามสองคือกันเนาะสามสองเข่าเด่นวิ่งรูดสามสำหรับ ล่างนี่เก้าสี่เก้าสี่เข่าตัวเน้นเลยเนาะสี่เก้าจะสำหรับสำหรับดาววีจ้ะสำหรับดาวสตาร์ก็คือเข่าวิ่งรูดสี่เนาะจะเข้ามาศูนย์สี่เนาะศูนย์สี่หนึ่งแปดเนาะจ้ะอ่าสำหรับดาวมิดไนท์ก็คือสามเจ็ดตรงๆล่างออกหนึ่งสี่เขาวิ่งรูดสี่เนาะโอ้โห เวลาไปกับไปได้ซะทุกดาวเนาะ สำหรับดาวรอบปกติของเราก็คือตามนี้เลย อ่าโอเค ตามนี้เลยจ้ะอ่ะ ไปต่อจ้ะเด่นสามรูดสาม สามสี่ สามห้าสามหกสี่มาอยู่บนตัวเดิม สามเจ็ด สามแปด สามสามเก้าสามหนึ่ง สามเก้ากระเด่นสามหนึ่งกระเด่นเด้อแนวทางของจอยมื้อนี้สามเก้าก็มีสามหนึ่งก็มี เอาสามหนึ่งละกัน สำหรับเด่นสี่วิรุธสี่ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ดสี่แปดจ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้ะ เบิ้ลเลขเด่นสามสามสี่สี่เน้นไปเบิ้ลสี่สี่ สี่สองสี่หนึ่ง สามเจ็ด สามหนึ่งละกันจ้า อ่าโอเคเรียบร้อยจ้านี่คือแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของวันที่สี่เดือนสี่แนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยนะจะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะอ่ามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆอีกละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทุกวันจ้ะสวัสดีจ้า